มาหรือยัง มา ได้แล้วใช่ไหม จะได้ขิงแบบจริงจัง รวนเหรอเมื่อกี้ <laughs> จุดจบของสายขิงในการไลฟ์ก็คือดับจ้ะ ไปเลยจ้ะ <laughs> วันนี้ไลฟ์เยอะมากวันสิบรอบได้ จริงเหรอเสียงแอร์ดังมากเลยเหรอ อืม น่าเศร้า โอเคมา นี่ ทุกคนมากันหรือยัง โอเคมาแล้ว นี่นี่ ถ้าเสียงดังหน่อยก็ไม่แปลก
เตอ แม่เธอเตอแม่
เสียงดังมากแล้วก็นี่ก็มือสั่นแบบ แบบไม่รู้ว่าจะยังไง น่าจะก็เลยได้มาตัวอีละ อีกรอบไหม
แม่เธอเตอแม่
นี่ก็คือเสียงดังมากจ้างงงงใจตัวเองเหมือนกัน มันดังอะไรได้ขนาดนั้น โอเคค่ะ นี่นี่หนูอ่ะไปถ่ายกับพี่ออนมาด้วยนะ อืม จริง อุ้ยมันไม่โฟกัสอ่ะ ก็คือกลายเป็นเด็กเรียบร้อยไปเลย ก็คือแบบจากที่แบบ เออ เวลาอยู่ก็จะแซ่บใช่ไหมจิกไม่ออกเลยจ้ะ นี่นี่ นี่ อันนี้ไปถ่ายรูปกับพี่สิงห์มา โอชิหนูใช่ไหม เรื่องอีกฝั่งจะรูปพี่สิงห์มาอันนึง ทุกคนจะเล่าให้ฟังว่า คือเหมือนหนูเพิ่งมีโอกาสได้แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่มิวสิกอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนประมาณว่า คือพี่มิวสิกอะ คือหนูไปบอกพี่มิวสิกว่า พี่มิวสิกคะ หนูแบบว่า เคยไปจับไปเคยไปจับมือกับพี่สิกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่าประมาณว่า เออแบบพอไปจับมือพี่มิวสิกใช่ไหม เหมือนแบบพี่มิวสิกก็ชมหนูว่าน่ารักอะไรประมาณนี้ แล้วหนูก็เลยบอกพี่สิกไปว่า หนูว่าชื่อไขหวานนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาหาใหม่อะไรอย่างงี้ ก็ตามสไตล์แฟนคลับตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้ อ่ะ อีกวันหนึ่งปุ๊บ ก็ไปหาพี่สิก แล้วพี่สิกก็แบบ เหมือนหนูก็ถามว่า เออจำหนูได้ไหมอะไรอย่างงี้ ตอนแรกพี่สิกก็เหมือนแบบงงๆว่า อืม ใครนะอะไรอย่างงี้ หนูก็เลยบอกว่าหนูอ่ะชื่อไข่หวาน พี่สิกก็เลยแบบว่า อ๋อจำได้จำได้จำชื่อได้อะไรอย่างงี้ นั่นแหละคือพี่สิกน่ารักมาก แล้วพอแบบพี่พี่สิกได้ฟังปุ๊บพี่สิกก็แบบเหมือนแบบทำหน้ามีมาแบบตกใจแล้วก็แบบโหสุดยอดเลยอะแพรวาเมจิกอะไรอย่างเงี้ยแบบจำได้อะไรอย่างเงี้ย อืม พี่สิกน่ารักมาก รับประกัน ไปในเลนก็คือระวังตายกันนะครับ แต่คือแบบหนูอะตอนแรกอะหนูก็ไม่ได้แบบดูใน Twitter มากแบบไม่ไม่เคยดูใน Twitter เลยเพราะว่าปกติไม่เล่น Twitter ก็เลยแบบ ตอนคือเพิ่งมาเห็นว่าแบบใครที่จะแบบเข้าเลนพี่แก้วก็คือแบบจะต้องมีความกล้ามากๆเหมือนไปร้องของอะคือตอนแรกนี่ก็ไม่รู้ก็เข้าไปปกติใช่ไหมแล้วคือคือสังเกตได้เลยว่าแบบ ทุกคนที่ออกมาจากเลนอะจะต้องมีความแบบแอบแบบ กระตุกปากยิ้มนิดนึงอะ นั่นแหละคือมันปังมาก คือหนูกะว่าหนูจะไม่ยิ้มแล้วหุบยิ้มไม่ได้เลยจะแม่อืมนั่นแหละ ขาเหลว ไปเรียนไข่หวานจะตายไหมคะ ต้องลองมานะคะ คือหนูอะรู้สึกว่าหนูอะตกแฟนคลับไม่เก่ง แบบเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ย แบบพี่ไม่รู้จะทำท่าอะไรให้แฟนคลับไม่รู้จะแบบเวลาแฟนคลับถ่ายรูปต้องแบบทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างแบบพี่ฟองเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่แบบ อย่างหนูเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะแบบ ตกแฟนคลับยังไงแบบเวลาออกงานหรือแบบ ตอนไฮทัชอย่างเงี้ยคือนี่ก็แบบคือเหมือนตอนนั้นน่ะมันก็ เฟลแบบนิดนึงนะที่แบบคือนี่ก็แบบอยู่อันเดียวกับพี่ฟอใช่ไหมแล้วตรงริมที่มันเป็นแบบที่ถ่ายรูปอะตอนนั้นก็แบบ เออแบบมีแต่แบบฟอร์จูนฟอร์จูนฟอร์จูนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ บั่นทอนจิตใจนิดนึงแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะแบบคุยกับแฟนคลับยังไงให้มันแบบ อืม ตกเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อ เอ้า อืมตกไม่แบบตกไม่เก่งจริงๆอันนี้แบบตกคนไม่เป็นอะแบบทำตัวไม่ถูก นั่นแหละ ต้องลองเสี่ยงเล่นไข่หวานสักสามสี่ใบแล้ว ต้องมาลองดูนะคะว่า จะโดนไข่หวานตกหรือเปล่า เดี๋ยวพี่แหกปากเชียร์เอาไข่หวานอีกค่ะ โอเคค่ะ ที่เราถ่ายมาเธอก็โพสดีอยู่นะ หนูแบบคือหนูแบบทำอะไรของหนูก็ไม่รู้อะมั่วๆตัวๆไป พยายามอยู่ <gasps> Oh my god ร้อยสี่สิบสี่ผีอีกแล้ว ฉันโดนเธอตกจากงานไฮทัชเลยนะ บ้าบอ แต่จะไปตะโกนเรียกชื่อเธอเอง โอเค นี่มาถูกคนแล้ว โอเค เมื่อวานหนูแกล้งเล่นนะ คือหนูเริ่มงงแล้วอะไรของหนูเนี่ย เดี๋ยวก็มีน มีน อ๋อ สลับกันใช่ไหม มีนกับนินี่ ไอ้บ้าเลย เมื่อวานเมาค่ะ ตกไม่ได้หรอ แข็งแกร่งมาก โอเค อย่าให้เห็นว่าเจอในเลนนะ ฮู้จะห้าทุ่มแล้วทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะมาลาทุกคนไปนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่มาฟังไข่คุยนะคะ ก็ถือว่าพูดรู้เรื่องนะคะในระดับหนึ่ง แล้วก็ขอย้ำว่าขายนะคะ ก็สามารถ ดี เอ็ม มาได้ แล้วก็เลขบัญชีก็ อยากจะบอกแต่ก็เกรงใจตัวเองนะคะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่มาดูไลฟ์ไข่หวานในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะรักทุกคนนะคะ แล้วก็ไข่มีเครื่องปริ้นไหมอะไรเนี่ยฮะ อ๋อนี่ทักมาใช่ไหมเมื่อกี้ นี่นี่ไข่เอากลับพิษณุโลกไปแล้วอ่ะ ข้างล่างไม่มีใครอยู่แล้วหรอ เดี๋ยวเราจะไปหาทางช่วยพี่นีนี่พี่สาวสุดที่รักของเราก่อนนะคะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลาไปเลยนะคะ วันนี้ก็ฝันดีนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายกับบีเอานะคะฝันดีนะฝันดีนะฝันดีฝันดีเข้าใจไหมมูมูมูบุบมูมูกาปีบาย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 โอ้ไม่พูดเนาะอยากพูดต่อนะแต่แบบสังขารบทบไหวจริง โอเค มาหนึ่งสองสาม